สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดที่เราจะเก็บในวันนี้คือ เห็ดบานค่ำนะคะ อ่า หลายคนคงไม่รู้จักนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่เกิดจาก เศษวัชพืชอะค่ะ เศษ อันนี้เป็นเศษ เศษซากต้นถั่วนะคะ ที่เขา เอาเมล็ดมันแล้วนะคะ แล้วก็ มันก็จะ เป็นเหมือน ต้นนะคะ ต้นถั่ว จากนั้นนะคะเขาก็ มากองกันเป็น กองใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ อพอมันโดนฝนใช่ไหมคะ มันก็ จะเกิดเป็นเห็ดขึ้นมานะคะ เขาจึงเรียกกันว่าเห็ดบานค่ำนะคะ อันนี้ก็ เก็บได้สักพักแล้วค่ะ เหนื่อยมากเก็บคนเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เห็ดมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันเป็น เป็นดอกยังไงนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นดอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงมาเลยนะคะ มันเกิดมาจาก เชื้อรานะคะ เชื้อราของ นี่แหละ ก็มันเกิดมาเป็นเห็ดนะคะ วันนี้มาเก็บคนเดียวค่ะ มาเก็บคนเดียว ได้ได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีหมาตัวป่วนนะคะ มาช่วย มาช่วยอยู่เป็นเพื่อนด้วย <laughs> รู้สึกเหนื่อยนิดนึงค่ะ เขา จะนิยม มาทำอาหาร อย่างเช่น เอาไป ผัด ผัดน้ำมันหอยนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ ไป เอาไปหมกใส่ใบตองนะคะ ก็ จะมีรสชาติที่หอมยิ่งขึ้นค่ะ มันจะออกเยอะมาก เก็บมาได้สักพักแล้วค่ะ รู้สึกเหนื่อยแล้วเนี่ย แต่ก็ มันเยอะจริงๆค่ะ ถ้าปล่อยไว้สักคืนนึงมันก็จะบานแล้วก็ไม่น่ากินนะคะ ก็เหมือนเห็ดทั่วๆไปที่มันบานแล้วมันก็ จะไม่น่ากิน นี่ค่ะ นี่